โรงพยาบาลเปิดแล้ว โอ้ ข้างๆตรงนี้เลย ข้างสถานีตำรวจ แล้วต้องมีกระโถนดิ กระโถน กระโถนสักใบสองใบ กระโถน แล้ว Brookhaven มันจะมีอ่ะ นี่เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ปะ เออ โอ้โอ้โอ้นี่ไง นางพยาบาล เออ เออ มีคนป่วยตรงนี้ด้วย เออ มีคนเข้าแล้วนางพยาบาล มีคนอยู่อยู่แล้ว ไปดีๆ ไปดีๆอย่าติด ไปดีๆอย่าติด <laughs> ไปดีๆ เออ ดูเดี๋ยวโดนกระโถนฟาดเดี๋ยวโดนกระโถนฟาด พิการ พิการ อ้าว อ้าวไม่ ผ่าตัด ผ่าตัด ผ่าตัดเร็ว เอ้า
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
ช่วยผ่าตัดหน่อยครับ ต้องถึงจุดที่ต้องอ้อนวอน อ้อนวอนหมอเลยเหรอ เออ เออ แล้วก็พิการนะ อันนี้ก็ใส่เฝือกนะ ใส่เฝือกจริงๆ ไม่ใช่อะไรเซ็กซี่ ใส่เฝือกจริงๆ แต่เป็นว่าเราหนีดีกว่า โอ้โห พิการจริงๆ พิการ เอ้า พิการจริงๆ เดี๋ยวผ่าตัดแล้วเหรอ ยังไม่อะไรเลย ไปไม่ได้ คุณต้องช่วยผม โอ้โหได้ตาม อืม จับติด เอ้า เนี่ยการผ่าตัด นี่ไงห้องผ่าตัด โอเค เออ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
จะผ่าตัด แล้วเหรอ จะผ่าตัดแล้วเหรอ ไม่นะ เออ เออ เอา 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 เออผ่าตัด โอ้ โอ้ย เอา เหยียบอย่างนี้ อืม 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 เอามีแอนิเมชันกินอะ กระโถนฟาดเลย กระโถน กระโถนฟาด กระโถนฟาด มียาแล้ว ไม่ได้ช่วยเลย
They ask you how you are, you
อุ้ยคุณ คุณติดอยู่นี่นึง อาร์ ไอ พี
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
แซดกายแซด แซดกาย ตายแล้วพี่ชาย ตายแล้ว ตายแล้วพี่ชาย คุณตื่นสายอะ ตายแล้วพี่ชาย นี่ แล้วก็ต้องแกล้งจ่าย นี่ รีเซ็ต เออ เออ เราก็ต้องเป็นผีเนาะ เป็นผี นี่ ผี ไปหลอกหลอน ต้นตื่นสาย เป็นผีแล้ว นางพยาบาลรักษาข้าไม่ดี ไม่อยู่แล้วล่ะ เป็นเสียหมู หลบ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  อ๋อสงสัยสงสัยสงสัยโอ้โอ้ยเอา เฮ้ยก็ไม่สนใจอ่ะ อือผีผี ผีผี เฮ้ยตกใจตกใจ
Huh?
เราจะไปลองหาตรงนี้แล้วมันจะเป็นกระจกที่แตกนะกระจกที่แตกอะ ตรงนี้เออกระจกที่แตกอะ ใช่ป่ะ เข้าไปไงอะ ไม่มีชั้นสองเหรอ เออ เออจุดที่ไปจอดนะครับไม่ใช่ พิมพ์อะไรกันอะ โอ้ยอาจารย์ต้องนั่งไลฟ์สดอยู่ที่บ้านสิอาจารย์มาทำอะไรแบบนี้ โอ้ ยบรรยากาศร้อนอุ้ย อาจารย์มาปราบผี ได้ใช่ปะอาจารย์ปราบผีได้ใช่ปะ อาจารย์ปราบผีด้วยอะไรดี ด้วยนี้สิด้วยกระโถน อาจารย์ปราบผีด้วยกระโถน อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย Brookhaven มีอันนี้ด้วยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้เป็นโรงพยาบาลเก่าใช่ไหม อุ้ยปราบปราบปราบ ปากกระโถนด้วยนี่มีอยู่ไหมเนี่ยคลิปนี้น่าจะเป็นหมอปลามากกว่ากระโถนนะ เออ อุ้ย อุ้ยเออผีแน่จริงผีมาสิ เออมันกระโถนเลยนะเดี๋ยวปลาใส่เลยนะอุ้ยมีปืนด้วย อุ้ยมีปืนด้วยหยิบได้ด้วยอู้อุ้ยชิดชิดชิดอุ้ยเอาไปเอาไป มีแบบนี้ด้วย อุ้ยจุดไฟจุดไฟ อุ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเออ ต้องลงด้วยกระโถนลงด้วยกระโถน โอ้ยมีความอย่างนี้เลย อันนี้อ๋อนี่เป็นร่างคนตาย ชิต ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม นี่เป่าสิ่งชั่วร้าย นี่ อ้าวไม่ได้
Everybody was kung fu fighting.